ตัวนี้คืออะไรครับรังหนูหรือเปล่า แอร์ไม่เย็นนะครับอย่าเพิ่งไปเติมน้ำยาแอร์นะครับ ไปเช็คได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเติม ให้ตรวจสอบดูก่อนว่ามีอะไรผิดปกตินะครับ ก็ รถใช้งานหนักนะครับคันนี้ ดูสภาพนะครับ สุดยอด หนักหนาสาหัสมากครับ ถึงว่าทำไมแอร์มันไม่เย็นนะครับไม่เย็นเลยนะครับรถยังไม่ถึง3 ปีเต็มเลยนะครับ รีโว่รุ่น5เกียร์นะครับตัวนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมา ทำคลิปสั้นๆนะครับผม ก็คือประมาณว่า แอร์ทำไมไม่เย็นนะครับ ก็รถก็ยังไม่ได้ หลายปีอะไรมากมายนะครับก็เดี๋ยวมาตรวจเช็คกัน ครับใครที่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับรถนะครับก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นรีโว่นะครับตัวนี้เป็นรีโว่ ก็ เป็นมา สักพักแล้วนะครับไม่เย็นกะว่าจะไปเติมน้ำยาแอร์แต่ว่ายังไม่ได้ไปเติมยังไม่ได้เช็คนะครับ ก็คิดว่าไม่หมดนะครับเพราะรถบางคันใช้เวลาใช้หลายปีมากกว่าจะน้ำยาแอร์จะหมดนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเช็ค ช่อง ตัวพัดลมนะครับ ช่องเก็บ สัมภาระตรงนี้นะครับ มันจะมี ตัวพัดลมอยู่นะครับ บาโว ประเด็นที่หนึ่งนะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่งเลย มันจะมีตัว หมุนอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็หมุนออกมานะครับ หมุนมาทาง หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนออกเหมือนกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือออกแล้วนะครับ ต่อมาก็ ดึงออกนะครับดึงออก โอเค โหสุดยอด ด้านในก็จะเห็นนะครับ มีช่อง แล้วก็มีตัวพัดลมของ แอร์นะครับ เวลาเราเปิดนี่นะครับตัวนี้นะครับ มันจะตัวนี้ทำงานนะครับ เวลาเราเปิดตัวนี้น้ำยาแอร์นะครับถึงจะทำงานนะครับ อันนี้เปิดจนสุดสังเกตดูไหมครับเปิดจนสุดเลยนะครับไม่เย็นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาออกก่อน ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับระบบสายไฟเลยนะครับตอนนี้นะครับถ้าทำความสะอาดได้ก็ทำนะครับ เบิดเลยเด้อ
ข้างในก็เสร็จ
มองได้เป็นฝุ่นหน่อยเสียดอกเบิด แต่ทำความสะอาดสักแป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่ผมจะ รื้อนะครับ ตอนรื้อก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าขอทำความสะอาดแป๊บหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเวลาไปล้างก็ไม่สามารถล้างได้นะครับไม่มีใครแกะมาล้างให้นะครับ ร้านล้างอัฐิเขาก็ไม่ได้มาแกะอะไรของเรา เราต้องจัดการเอง เดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้นะครับเอามือฉีกนะ นั่นแหละโอเคครับแกะออกมาบีม ค่อยๆแล้วก็ดึงนั่นแหละดึงถาดออกมาเบาๆเด้อเบาๆ
บ่บ่
เบาที่สุด เรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆ ขี้ฝุ่นลายมัน เด็กน้อยก็ทำได้นะครับค่อยๆทำนะ ดูนะครับ
โอ้โห
สุดยอดเอาไปพอมึงไป ฟองเบิ่งได้เหมือนแอร์ก็บ่เย็นเหมือนกัน ไปแล้ว มันก็จะเป็นช่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อนะครับตัวแผ่นกรองอากาศ นะครับ มา แล้วก็มาใส่เข้าไปแล้วก็ประกอบเหมือนเดิมครับไม่ยากเลยนะครับ ก็ ฝากเอาไว้สำหรับใครที่มีรถนะครับก็คือว่า จริงๆก็ถ้ามีอาการแปลกๆก็คือ เทถิ่มเลยก็เทถิ่มเอาล่องเป่าบางมันออกบ่เอาล่มเป่าบางก็ ถ้าเป่าบ่ได้ส่งบ่คือก็ เดี๋ยวให้พองไปซื้อมาใส่ เมื่อกี้ไปเป่าแล้วครับดีขึ้นมาหน่อยแต่ว่า ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยนสภาพนี้คือเปลี่ยนเลยใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปก็ไม่เย็นเหมือนเดิม นี่กองศูนย์นะครับ แล้วก็ประกอบฝาเข้าไปเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้มีอะไรมาเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาเปลี่ยนไม่ยาก
ซีนไหมลุง
อ่าฮะ กดเข้าไป โอเคแน่นไหมจับเบิ้งแน่นไป โอเค ประกอบเข้าไป
โอเค
เอาผ่าเสร็จก่อนผ่าเสร็จก่อนนี่เสร็จแล้วผ่า ทำความสะอาด เนื่องจากว่าล้างอาชีพเขาไม่ได้ทำให้นะครับเพิ่งล้างมาเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิม ฟังคุณน้ำนะ พอฝนตกนะครับช่วงนี้ฝนตกบ่อย นะครับดูพื้นยังเปียกอยู่เลยครับ โอเคแล้วเข้าไปเลย
เอาไว้
เดี๋ยว ว่างไว้บนนี่มันจะมีฐานเห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
อ๋อ
เนี่ย ว่างให้มันตรง สองฝั่ง นั่นแหละ
ไป
ลองเอาเขาไปเบิ่งมันเขาปะ บ่เขามันบ่ตรง นั่นแหละ ปล่อยเบิ่งเขาล็อกปะ
บ่เขาวะเดี๋ยว
ก็เดือยยัดเข้าไปที่เดิมนะครับแล้วก็หมุน พอแล้ว จบงานนะครับ
ไอ้ฮะ
อย่าคาดลงไปสตาร์ทเครื่องหมุนไปข้างหน้าก่อนเด้อ อีกเที่ยนึง อีกเที่ยนึง
สุดละ อ่ะ ฮะใครปิด
โอเคเหยียบคาดลึกๆแล้วสตาร์ท
ฮะ
โอเค ปล่อยขาขึ้นมา
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
เปิดแอร์เปิดแอร์เปิดแอร์บ้าง
นี่
เบอร์สองเบอร์สองอีกเบอร์นึง อีกอันนึง
โอ้ยเย็นเลย
สีไข่แน่เลยเว้ยโอ้ย
โอ้
เย็นบ่บัดนี้
เย็นนะ พี่เลยบอกว่า
อันนี้ใช้ได้นะเย็นบ่บัดนี้บีม
เย็นด้วย
เย็นแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ไปเสียตังค่าเติมน้ำยาแอร์นะครับ300 ถึง 500แล้วแต่ร้านนะครับอันนี้เราก็เช็คเบื้องต้นนะครับเพราะว่าช่องแอร์ยังปกติดีอยู่ แอร์ตอนที่มีปัญหามันจะดังนะครับเวลาเปิดตัวนี้ ตอนนี้ได้ยินเสียงดีแล้วนะครับเมื่อก่อนมันได้ยินเสียงดังข้อแก๊กอยู่ข้างในพัดลม ตรงนี้ด้วยนะครับ blower ตรงนี้นะครับ อันนี้เราเปิดแค่เบอร์2ก็พอแล้วนะครับแล้วก็น้ำยาแอร์ก็ปกติเปิดตรงกลางก็เย็นแล้วนะครับ รถใหม่ๆอาจจะไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่จะมีปัญหานี่กดสุดเลยยังไม่เย็นนะครับ หมุนจนสุดยังไม่เย็นนะครับ นี่เข้ามาแป๊บเดียวรู้สึกได้เลยเย็นปะ
เย็น
ใช้ได้เลย โอเคดับเครื่อง เรียบร้อยแล้วครับผม เย็นเจี๊ยบเลยนะครับเมื่อกี้นี้นะครับ เห็นผลได้ชัดเลย ก่อนหน้านี้ร้อนมากๆนะครับ ไม่ได้ว่าน้ำยาแอร์หมดนะครับแต่ว่าบาโบก็เป็นรังหนูครับอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้กองตันนะครับ ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมตัวอย่างคลิปถัดไปนะครับคงจะได้เห็นผ่านตากันบ้างแล้วนะครับ ก็นิสสันมาร์ชนะครับยังอัปเดตคลิปไม่จบนะครับผม แล้วก็ปาเจโร่สปอร์ตนะครับกำลังจะอัปเดตนะครับยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมเพราะว่าเคสนี้นะครับ ปาเจโร่สปอร์ตนะครับผู้เรียนนะครับ อยากจะหัดรถมากนะครับผมแต่อาเฮียนะครับไม่ให้หัดนะครับ ก็เคยหัดเองแล้วนะครับถอยหลังชนกำแพงนะครับผม มุนอุ้ยปุ้ยนะครับมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา <laughs> นะครับผมถอยหลังชนนั่นแหละนะ แกก็เลยไม่มีความกล้าไม่มีคนสอนให้ด้วยนะครับ ก็อยากจะเรียนมากนะครับผมแต่ไม่มีใครกล้าสอนให้นะครับ ก็นั่งดูคลิปมานานนะครับดูคลิปผมอยู่เรื่อยๆก็เลยตัดสินใจนะครับเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งก็เลยไปดาว นะครับปาเจโร่สปอร์ตคันนี้มานะครับผม ดาวเสร็จยังไม่ถึง 2-3 วันเลยครับโทรหาผมนะครับ บอกว่าอยากให้มาสอนให้นะครับก็ปรึกษากันอยู่ แป๊บหนึ่งก็เลยตัดสินใจเรียนนะครับแล้วก็ผมก็ตัดสินใจนะครับ ไปสอนให้นะครับ ภาพที่เห็นนี่คือวันเดียวนะครับสอนวันเดียวรู้เรื่องนะครับอยากมีทักษะอยากมีประสบการณ์อยากขับได้จริงนะครับ โทรหาผมนะครับ ไม่พูดเยอะนะครับไม่พูดมากนะครับผมถึงบ้านก็ลุยสอน นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับโทรเข้ามาครับ0883350072นะครับรับสอนถึงประตูหน้าบ้านนะครับผมถึงแน่ถึงชัวร์นะครับ ทั่วไทยนะครับผม และรับประกันผลงานนะครับเรียนแล้วท่านจะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันท่านได้อย่างแน่นอนนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับช่องของครูต้าด้วยนะครับขอบคุณครับ